ครับ สวัสดีครับ พอกันอีกแล้วครับ ส่องมหาเฮง พาม่วนครับ ก็เป็นไงเนาะผู้ใดมีโชคมีลาภแน่นอนครับ หลังจากที่ เลข รัฐบาลออกไปแล้วครับ วันที่สิบหกว่าคั่นนะ มีผู้ใดโชคผู้ใดมานำแอดมินบ่เนาะซะหรอ ครับเขาเต็มเต็มครับเนาะ ล่างส่งดอดปูตาครับแปดสามครับ เออ คนเฮครับ เขาเจ้าวิโสมิลาบกันหลายครับเนาะเอา เพิ่นสิให้ไม่อยู่เพิ่นว่า ผู้ใดบ่ทันได้ได้ผู้ใด ซื้อบ่ทันได้เข้ากะ ซื้อบนเป็นล่างซื้อล่างเป็นบนกะงวดนี้แก้แค้นใหม่ครับเนาะ ว่าถ้ารับชมรับฟังใหม่รอลุ้นไปนำกันครับ เพิ่นสิให้อยู่ ว่าวันพุธที่ยี่สิบสามนี่ครับ เพิ่นสิให้เนาะก็มารอ ติดตามไว้ครับกดติดตามไว้เพื่อบ่ให้พลาดครับ เอ่อ วันนี้นี่ปู่เพิ่นว่าเพิ่นจะให้สามตัวครับ หาเพิ่นให้อีหลีครับ ก็หาผู้ใดมี บุญวาสนานำกันกับเพิ่นก็ อาจสิได้นำเพิ่นเนาะเอา เอาว่ากันใหม่ มื้อนี้ แอดมีข่าวสารมารายงานครับ อืม มีข่าวสารมารายงานครับเด้อ ผู้ใด ที่สั่งจองครับผู้ใดที่สั่งจองจับเงินจับทองครับ ก็เฝ้าสั่งมาได้ครับเด้อ หลังจากวันที่ยี่สิบหก สิฮอดนี่ครับยี่สิบหกกันยาสิฮอดนี่ครับ ปู่ร้านผู้เพิ่นสิ ปิดครับ ปิดเพิ่นสิบ่มีการสร้างอีกครับ เพิ่นก็จะมีวิธีบวิธีบวงสรวงครับอยู่วัดเพิ่นเนาะ เพิ่นก็สิปิดการสร้างเพิ่นสิบ่มีเพิ่นสิบ่เฮ็ดอีกแล้ว เหลือก็คือสิเหลืออยู่นำ แอดมินต่างๆช่องต่างๆเนาะครับเนาะผู้ใดอยากเป็นเจ้าของก็ เฝ้าครับ add ไลน์เข้ามาครับแอดที่ทิมเบอร์ไว้ให้เนาะ add ไลน์เข้ามาครับด่วนเลยครับเด้อหมดแล้วหมดเลยครับ อืมเพิ่นสิเฮ็ดอีกแล้วเพิ่นว่า เอาผู้ใดอยากได้ก็ add ไลน์เข้ามาครับ แล้วก็มีเหรียญครับ เหรียญปู่ชีปะขาว ครับ รุ่นแรกครับรุ่นแรก รุ่นแรก บ่ต้องโฆษณาหลายครับรุ่นแรก ของแท้ครับ ออกจากวัดครับวัดจุมศรีเนาะ แอดมินได้มาเมื่อนี้ไปบูชามา ให้ เอฟ ซี ทุกคนนะผู้ใดอยากได้ออกตกเหนือใต้เชิญครับ สั่งเข้ามาครับเด้อรุ่นแรกครับ ขังแท้ครับของขัง มีหน้าหลังครับรูปหลังก็เป็นรูปปู เบิ่งชัดๆครับ เห็นบ่ หลังเป็นรูปปูครับ เป็นรูปปู่ชีปะขาวเนาะ ข้างหน้า เป็นพระพุทธรูปครับเหรียญทุกเหรียญเพิ่นสิมีบาร์โค้ดครับ เพิ่นสิมีบาร์โค้ดครับเนาะเอาผู้ใดอยากได้สนใจเป็นเจ้าของก็สั่งมาครับ เหลือหลายอยู่ครับ เหรียญปู่ชีปะขาวครับ เหลือหลายอยู่ อาจารย์เพิ่นก็ฝากมา ประชาสัมพันธ์เนาะเพิ่น ร่วมบุญนำกันเพิ่นว่า ก็ ทุกเหรียญทุกสินค้าที่สั่งนำแอดมิน ก็สิมีฝ่ายผูกแขนครับให้เด้อ ฝ่ายผูกแขนให้พร้อมครับฝ่ายผูกแขนวัดจุมศรีเนาะ เพื่อเป็น ขวัญกำลังแรงใจครับสมนาคุณให้เนาะครับเนาะ สั่งหยังมากก็สั่งแอดก็สิให้ครับ เมื่อแล้วก็เมื่อเลยครับฝ่ายผูกแขน ก็อีกอย่างที่สามครับ หวานมหาเสน่ห์ครับ จวดจัดครับ อืมถ้าพระคุณไม่ต้องห่วงครับอืมเป็นแนวทางครับเป็น อันนั้นเป็นความเชื่อครับผู้ใดอยากได้สนใจก็ติดต่อแอดไลน์เข้ามาครับเนาะเอา มื้อนี้แอดก็สิมีแนวทางมาฝากครับ สดๆร้อนๆครับ ปู่เพิ่น ว่าเพิ่น หลับๆตื่นๆสิว่าหลับก็บ่แม่นหลับกำลังเอนหัวนอนครับกลางเว้นแสกๆครับ กลางวันแสกๆเพิ่นว่าทำกันได้เพิ่นว่าเนาะเอา เอ่อเพิ่นที่ว่าฝันก็บ่แม่นครับ เพิ่นกำลังสิจำวัดครับช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเนาะ กำลังเอนหัวลง อยู่บ้านในนั้นดอกก็มี ร่างเงาดำๆเพิ่นว่าใหญ่เป็นผู้ชาย โบราณครับใส่ใส่ส่งขากล้วยละรุ่นโบราณโบราณครับ เป็นรุ่นโบราณ เสียบ่ใส่ครับย่างจากหลังกุดเพิ่นมา ปึ๊ดมาเพิ่นก็เลยเอ้า ย่างมาแต่ไสเพิ่นว่าพากันมาแต่ไสว่าซั่นเด้ ก็มาเว้ากับเพิ่นนั่นล่ะครับเว้าหลายอย่างอยู่ก็ย่างหนีก็ย่างผ่านมาก็ผ่านไปเนาะ บาดนี้ถ้าโดนเป็นผู้หญิงมาครับบาดนี้ สิเป็นผัวกับเมียเบิ่งทรงเพิ่นว่า เป็นผู้หญิงผ่านมาย่างผ่านมาคือกันมาเอิ้นเพิ่น เอิ้นชื่อ มาเอิ้นชื่อเพิ่นแต่ว่าบ่แม่นชื่อเพิ่นดอกมาเอิ้นชื่อเป็นชื่อเลยเพิ่นว่าผู้หญิงก็เป็น ใส่กระโจมอกครับอืมเป็นผู้หญิงโบราณเพิ่นว่า เห็นหน้าชัดเจนครับ สูงดำใหญ่เพิ่นว่าผู้ชายทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายผู้หญิงก็มาทักเพิ่นเอ้า มาเอิ้นเพิ่นเอ้าสิมาเอิ้นจั่งใดสิมาเอิ้นจั่งซั้นข้อยเป็นพระเด้ว่าซั่นเด้สิมาเอิ้นจั่งใดแต่ว่าที่แน่ก็คือบ่แม่นชื่อเพิ่นเพิ่นว่า มันสิเป็นแม่เพิ่นบ่ ถ้าสมัยตะกี้บ่คือจั่งใดก็ไม่รู้ครับเพิ่นว่ามายืนเว้ากับเพิ่น ก็ว่า เลขงวดนี้ มันสิออกเพิ่นว่า เลขงวดนี้มาบอกเลขเพิ่นล่ะไปบอกง่ายซะ อ่ามาบอกเลขเพิ่น บาดนีกา เพิ่นก็เลยอ้าวมันแม่นบ่เพิ่นเลยจำเลยเพิ่นว่าจำติดหูติดตาเพิ่นก็เลยลุกนั่งขึ้นก็บ่มีหยังครับ อัศจรรย์บ่ครับล่ะครับเพิ่นว่าเพิ่นว้าย เพิ่นได้ยินจังซั่นเพิ่นก็เลยแจ้งข่าวดีเนาะให้แอดฟัง แอดก็ฟ้าวเลยครับอืม ไปฟังนำเพิ่นเพิ่นสิว่าจังใดบ่เพิ่นเหตุการณ์จังใดก็ อันนี้เป็นปู่อันนั้นนะครับเด้อ เป็นปู่ห้าหนึ่งศูนย์ครับเพิ่นว่า เอออาจสิได้ ให้ญาติโยมโปรดพาญาติโยม อืมออกพรรษาครับเนาะอืมลองเบิ่งเพิ่นว่ามั่นใจครับอ่า คือจัง เลขคือจังมาบอกงวดห้าสามเนี่ยเนาะสิจำได้ว่าห้าสามที่ว่าเพิ่นเข้าคักๆนะครับเนาะตัวเดียว เอาตัวนี้งวดนี้ ก็มีผู้หญิงโบราณล่ะใส่กระโจมอกครับใส่ชุดกระเบียนนี่ล่ะเพิ่นว่าใส่ กระโจมอกมายืนเว้ากับเพิ่น ย่างจากหลังกุดมา มายืนเว้ากับเพิ่นว่าเลขงวดนี้สิออกตัวนั้นตัวนี้เด้อเพิ่นว่าจั่งซั้นเด้อ ก็เลย อันนั้นก็มีคลิปครับก็เข้าไปฟังคลิปครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ เป็นความเชื่อครับเป็นความเชื่อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับอ่า แต่ว่าเลขตัวใด ก็ไปฟังนำกันครับไปฟังปู่เพิ่นสิว่าจังไดเนาะ ปู่เพิ่นสิว่าจังไดเพิ่นเพิ่นมักบ่คือจังใดแต่ว่าเลขตัวเพิ่นว่าได้คักหลายเพิ่นว่าเอาไปฟังนำกันครับ อาจสิทิมเบอร์ไว้ข้างใต้นะครับเด้อผู้ใดสนใจ ก็ add ไลน์เข้ามาครับ ส่งด่วนครับ ฮอดครับ ฮอดแท้ครับเอา ขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับเด้อ ไปฟังนำกันนะครับเด้อเอาไปฟังนำกันครับปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดครับ
มันก็เหลือเชื่ออีหลีเด้ <laughs> ไล่โยมกลับบ้าน อีเลยเอ็นลงหัน เอ็นลงหันแล้วก็ มีผู้เฒ่า นุ่งแต่อัน อันผ้าคาดสั้นสมัยเก่านะ
ผู้เฒ่าโบราณ
ตัวดำๆเออมาคุยน้ำเฮา ผ้าเสียบๆเนี่ยละกำลังสิหลับ กำลังสินอน ย่างเข้าไปนี่ ย่างออกย่างไปนี่
ย่างคือพาดกุดไปนี่
นี่พาเนี่ยนี่ย่างเข้าไปนี่ไอ้ออกไปพุ่นพาเจ้าผักหนึ่งไม่ยิ่งมาก
เสียบแน่บ่เสียบแน่สิบ่ปู่
ว่ามันจะไม่ยิ่งมากบ่ได้เสียบดิ น่าก็มันยืนอยู่หัน
เห็นหน้าบ่
เห็น จำได้เพื่อนจำได้ครับ
เคยเห็นคนนี่คนแถวบ้านบ่
บ่
เห็นเป็นนาเลยนี่
เออว่ามันคือนั่นคือแม่เจ้าของ แม่แม่นว่าแม่เจ้าของล่ะ เห็นหน้าได้มายืนทำให้วัด
อืม
เออตาดวงตาดวงเอาเอิ้นไผตาดวงเจ้าล่ะว่าซั่น
ปู่ก็นอน
เอาข่อยเป็นพระนี่ เออเออเจ้าถือดวงว่าซั่น
โอ้ ผู้หญิงผู้เดียว
อืมเพราะผัวเราย่างออกไปแล้วออก
ผู้ชายผ่านไปแล้ว
ไปแล้วมาคุยอยู่โดนเติบผู้ชาย เลขที่ออกมานี่หนึ่งสามเด้อว่าซั่นโอ้ยผู้พวกมาคือบ่มักแท้หนึ่งสาม แล้วก็มาย้ำสองเทื่อเถื่อ
ผู้หญิงบ่บอก
อืม
ผู้ชายว่า
เพิ่นไม่ยิ่งผู้ชายออกไปแล้ว
โอ้
ประมาณสิบนาทีนี่ละ ตาดวงตาดวงเลขงวดนี้สิบสามเด้อว่าซั่น จำได้จนติดตา เคยจำหาสามเที่ยวนั่นล่ะ
ห้าสามก็มาจั่งซี้บ่
มาจังซี่อ่ะ จะบ่ชัดเจนปานนี้อันนี้บอกคักๆเด้นี่
เต็มเต็มเลยติ
อืมให้เห็นนะปากคำเว้าเล่า บอกคักๆเลขมันสิมาหนึ่งสามเว้าจังซี่เลยนะ
เสด็จบ่ปู่บัดนี้จั่งใด
บ่แล้ว ก็ธรรมดา แต่หันจำอยู่ตลอด
ว่า ตอนสินอนก็บ่แม่นว่านอนแม่นบ่
อ้าวก็
คือ
เออนอนก็ว่านอนเครื่องเฮาเอ็นหลังซื่อๆนะ
อืม
บ่ได้หลับวันเถาะ ไปก็ยังมานั่นอยู่เท่านี้ผู้ใดบ่เท่าผัวเรานะ จังผัวมันยังคิดว่ามันผัวเราน่ะ
แต่ผู้ชายนี่บ่เห็นหน้า เห็นแต่ย่างผ่าน
เห็นจำบ่ได้บ่ได้จำ
โอ้
ตัวดำๆ
ตัว
ปล่อยเอิกนะ
ฮะ
บ่นุ่งเสื้อ
โอ้คือโบราณบ่ผู้ชายโบราณ
เออคนโบราณเออ เขาก็คือว่าเออเรามาคุย บัดนี้ก็ พ่อแล้วก็เข้ามาเดี๋ยวไม่ยิ่งจำได้หมดนุ่งเสื้อโอ้นุ่งสินหัดอก
โอ้เป็นโบราณเลย
เออ
เอาสินใส่กระจกบกคือจั่งในหนัง
นี่ กระจมอกเออคือคนโบราณน่ะคือผู้เฒ่าของโบราณนั่นน่ะ
หนังลูก โอ้ แล้วมายืนบอกเราติ
เออมาบอก ที่แรกว่านั้นเราไม่ย้ำแต่สองได้จำติดตาเท่าเดียวนี่ อันนี้ก็จะมันก็
ล่าสุดบ่ปู่นี่
เออ
มื้อนี้บ่ฮึ
เบิ่งหันวันไหนน่ะ วันเที่ยง
<laughs> เออวางเที่ยงติ
บางบ่ายโมงนี่
อืม
ก็เลยโยมกลับไปดอกมันก็ มาพี่มาพี่ พอดีเนี่ยดวงบ่บัติโทเอิ้นดาวอยู่นะ
เพิ่นเอิ้นฮอดชื่อปู่บ่
อืมว่าตาดวงตาดวงเออ
ปู่ชื่อหยังบาดนี้
ก็ชื่อ
ชื่อนี่บ่
<coughs> บ่
โอ้คนละชื่อ
อ่า
โอ้ตอนนั้น
โอ้ก็ชื่อซอยนี่
โอ้แล้วตามเพิ่นเอิ้นชื่อว่าตาดวงตาดวง
เออตาดวงตาดวงว่าซั่นห่วยผู้ใดชื่อตาดวงแต่น่ะ
ที่บ่มีผู้ใด
เจ้าน่ะว่าซั่น
โอ้
อืม
พอดี
ก็เริ่มมาคิดว่าเอากูสิดวงดีตัวนี่ว่ะ <laughs> เออ
เออตาดวงติ โอ้
เออ